สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีเคสเข้ามานะครับผม ล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับผมของ เครื่องตัดหญ้านะครับ Capital นะครับ CG 260นะครับ เครื่องนี้มีอาการ ติดแล้ววูบดับครับเร่งแล้ววูบดับไปเลย นะครับผมก็เป็นเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเล็กนะครับ260นะครับ รหัส260นะครับ ก็เครื่องนี้ผมจะทำการล้างคาบูนะครับหรือออกมาล้างคาบูนะครับ ครับก็เข้าสู่ขั้นตอนการล้างเลยนะครับตอนการล้างนะครับก็เช่นเคยครับผมให้ ล้างภายนอกก่อนนะครับด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ การล้างคาร์บูเรเตอร์นั้นเราต้องล้างภายนอกให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะ รื้อข้างในออกมานะครับ น้ำมันเบนซินราดแล้วก็ ใช้ลมเป่า เพื่อไล่ พวกเม็ดหินเม็ดทรายออกนะครับ เพราะว่าเวลาเรารื้อ ถ้าเราไม่ล้างข้างนอกก่อนเรารื้อมาปุ๊บเรารื้อข้างในเลย นะครับ พวกเศษดินเศษหินเศษเม็ด ทรายเล็กๆนะครับมันจะเข้าไปอุด รูน้ำมันได้นะครับแล้วก็ มันจะทำให้เราสิ้นเปลืองเวลาในการ ซ่อมบริการนะครับเปลืองน้ำมันด้วยนะครับ ก็ เมื่อล้างความสะอาดภายนอกเสร็จนะครับก็รื้อเลยนะครับท่อนล่างนะครับแยกส่วนเลยนะครับ ก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ครับสำหรับขั้นตอนนะครับการรื้อนะครับก็คงไม่ยากนะครับก็ผมได้ทำไว้หลายคลิปนะครับหลายรุ่นนะครับ ก็ให้ไปลองค้นดูนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเน้นนะครับการวิเคราะห์สาเหตุนะครับวิเคราะห์แล้วให้แก้ไขแล้วให้ ได้ผลเลยนะครับก็คือไม่ให้เสียเวลาในการ คิดวิเคราะห์นะครับ จะไม่บานปลายนะครับ ครับจากดูคาบูนะครับ มีรอย สิ่งสกปรกนะครับเต็มเลยนะครับจากที่ดูในห้องน้ำมันนะครับ ตามวิดีโอนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับผม ล้างเฉยๆนะครับล้างคาร์บูเรเตอร์เป่าทำความสะอาดนะครับส่วนผ้าปั๊มนะครับ ประเก็นนะครับยังดีหมดนะครับยังใหม่ เครื่องยังใหม่ๆอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ได้ใช้งานไปสักพักนะครับมันก็เลยทำให้เกิด ยางเหนียวจาก น้ำมัน ออโต้ลูปที่เราผสมลงไปนะครับแล้วก็สิ่งสกปรกจากน้ำมัน นะครับ แล้วก็ ล้างครับโดยน้ำมันเบนซินนะครับล้างเป่าทำความสะอาดทุกรูนะครับที่เป็นรูเป่าเลยนะครับใช้หัวลมเป่า นะครับ เป่านะครับ ตรงไหนสกปรกก็ แชะออกนะครับ เป่าล้าง ก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผม นะครับ ก็ ครับตรงเป่านะครับทำความสะอาดนะครับ จากนั้นก็ทำการรื้อชุดนมหนูออกนะครับ ตัวนี้นะครับสาเหตุที่มันวูบดับนะครับ ก็คือนมหนูนั้นติดเลยนะครับ ติดนะครับ ก็เลยทำให้น้ำมันนั้นไม่ลงนะครับ พอสตาร์ทติดนะครับ ก็เร่งไม่ขึ้นแล้วก็วูบดับนะครับ ทิ้งระยะไปนานๆถึงสตาร์ทติด จนกว่าน้ำมันจะซึมลงไปได้ครับ ก็น่าจะเกิดจากยางเหนียวของตัวลูปนะครับ ที่ทำให้ นมหนูนั้นติดนะครับ จากการเช็คดูผ้าปั๊มก็ยังโอเคนะครับยังใหม่ นะครับ ยังไม่ผิดรูปนะครับ ยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้นะอีกจุดหนึ่งครับ มันจะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงเล็กๆนะครับ ตรงทางเข้าน้ำมันนะครับ ตรงนี้คือเป็นตะแกรงกรองสิ่งสกปรกนะครับ ให้เรายัดให้หาอะไรมาแหย่ออกนะครับ หรือลมเป่าออกนะครับ เป่าตรงนี้ทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะ เป็นตะแกรงกรองสิ่งสกปรกที่ปะปนมากับน้ำมันจากทางเชื้อเพลิง จากทางน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ ให้เป่าทำความสะอาดให้ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการประกอบเลยนะครับ ประกอบนะครับ ประกอบก็ง่ายๆครับ ประกอบนมหนู เอานมหนูเข้าไป ครับ ตามด้วยสปริงนะครับ <coughs> สปริงนะครับ ก็จะมีเบ้าให้ตั้งนะครับ ตั้งในเบ้านะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยชุดกระเดื่องนะครับ ก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็คิดว่านะพี่ๆนะๆน้องๆนะครับที่ดูคลิปก็คงเคยล้างกันมาบ้างนะครับ ครับก็ตามขั้นตอน ในวิดีโอเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยผ้าปั๊มนะครับประกอบเข้าไปนะครับ ก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ครับขันน็อตให้แน่นนะครับน็อต4ตัว <coughs> วิดีโอจะช้าหน่อยนะครับผม ครับจากนั้นก็พลิกนะครับประกอบด้านบนนะครับฝั่งด้านบนครับ ก็ตามวิดีโอเลยนะครับผม เคสนี้นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ชุดเดิม ประเก็นเดิมนะผ้าปั๊มเดิมนะครับ ครับอย่าลืมนะครับขันน็อตนะครับให้แน่นนะครับเช็คน็อตขันน็อตให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ประกอบ ชุดบนนะครับชุดลูกเร่งนะครับ ขั้นตอนและวิธีการก็ ดูตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผม จากนั้นก็ประกอบเข้ากับตัวเครื่องเลยนะครับตัวเครื่องแล้วก็เตรียมตัวที่จะสตาร์ทติดเครื่องดูนะว่าจะติดไหมนะครับ ก็เมื่อติดแล้วนะก็ให้ทำการปรับจูน ให้เรียบร้อย คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับ ก็ ลด เวลา ในการซ่อมบำรุงนั้นการบริการนั้น ให้น้อยลงนะครับเราวิเคราะห์ให้ถูกจุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าถูกใจนะครับก็ขอให้ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผู้ได้ทำคลิปนะครับผม ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับน้องๆพี่ๆน้าๆนะครับที่อยากทดลองทำเองนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ